กินเหล้าป่ะ
เมื่อวานไอ้พวกน้องบอกว่ากินกันมา
สายนี้มันน่าจะเป็นสายหูฟัง
คุยโทรศัพท์ใช่ไหม
คุยโทรศัพท์อยู่แล้วก็นอกไป
อันนี้สายหูฟังอยู่นี่
ก็ยังเปิดอยู่
เพราะสายเสียบคงไม่ใช่เพราะสายเสียบ
ก็ไปห้อยอยู่ที่ปลายเท้า
ความได้มันก็มีตรงห้อยนี่ที่ต่ำ
พุ่มกับหาพุ่มกับสวน
ตามปกติ
เร็วๆเข้าไปซื้อของออกกันไม่ไหว
ไทยแท้ๆเลย
ครับผม
แล้วไอ้ยาของเขาตรงนั้นได้ยาเขาไหม
ไม่แกไม่เคยป่วยไม่เคยอะไรนะครับ
ไม่เคยป่วย
ครับ
มีครอบครัวยัง
มีแล้วครับ
มีแล้วแต่อยู่ต่างจังหวัด
ครับผม
ร่างกายแข็งแรงใช่ไหม
ครับร่างกายแข็งแรงครับ
แล้วเราได้กินเหล้ากันไหม
ก็
วานเนี่ย
เมื่อวานกินมาขวดนึง
อ๋อกินมาขวดนึง
ครับ
กินหลายคนเลย
กินเหล้าอะไรเหล้า
40ครับ
40 ดีกรี
ครับผม
ไม่ใช่ยาดองนะ
ครับยาดองไม่ใช่ครับ
เคาะเรียก
ตอบไม่ได้น้องก็เลยมาเคาะ
ครับ
ทีนี้ก็เลยตัดสินใจงัดเลย
ครับดึง
ดึงเลยดึง
ต้องม่านเอาหมอนข้างสะกิดพี่เขา
ชาติใครคนเปิดประตูครับไหนคนเปิดประตูอยู่ไหน
ครับผม
มันนี่
โทรบอกนะตามมาตอน
บ้านมา
ไม่น่าเลยแม่ครับ
วาที่พี่ชายเนี่ย
ครับ
เขาไปกินเหล้ากันที่ไหน
อ๋อต้องถามเพื่อนครับอยู่ที่ หลังอู่ครับ
กินเหล้ากันนะ
ครับ
เหล้าขาวใช่ไหมครับ
ครับผม
กิน40 ดีกรี
ครับผม
แฟนเขาไปไหนฮะ
แฟนอยู่บ้านครับ
พ่อลูกอะฮะ
ครับผมเลี้ยงลูกอยู่บ้านครับ
เขาร่างกายแข็งแรงใช่ไหม
ครับแข็งแรงครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยอะไรเลยสักอย่าง
ไม่เคยเลยนะ
ไม่เคยครับ ไม่มี
สงสัยอยู่ดีนอนคว่ำหน้าอย่างเงี้ยนะ
แก จะน่าจะคุยโทรศัพท์มั้งครับ
คุยโทรศัพท์
ครับน่าจะคุยโทรศัพท์แฟนมั้งครับ
คุยโทรศัพท์กับแฟน
ครับ
นอนคว่ำหน้าเนี่ย
ครับแกก็นอน
139เอง
นอนเล่นนอนอะไรโทรศัพท์เนี่ยครับ
139
เพลียเลยหลับไปใช่ไหม
ครับ
เลยหายใจไม่ออกใช่ป่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับตรงนี้ครับ
139 บาท
คือตอนนั้นแฟนก็บอกคุยกันอยู่
ครับ
มามึงอ่ะ
แฟนคนตายใช่ไหม
ครับ
เขาได้ผู้หญิงชายไม่ใช่ลูกเขา
ผู้ชายครับ
เดี๋ยวหลับไปนะ
ครับ ทุ่มครึ่งอะ
อ๋อคือเข้ามาหาพี่ชายทุ่มครึ่ง
ครับ
ยังอยู่ไหมฮะ
อยู่ครับแกยังไม่อาบน้ำแกว่าแกกินข้าวแล้วอาบน้ำนอน แกว่าแกเหนื่อยทำงานเหนื่อยครับ
เหนื่อย
ครับ
เดี๋ยวหลับไป
ครับ
กินเหล้าไปด้วยนะบวกกินเหล้าไปด้วยนะ
ก็ แกกินมาแล้วแกจะอาบน้ำกินข้าวนอนครับ แต่ข้าวแกก็กินเรียบร้อยหมดแล้วครับแล้วแกก็นอน